ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล ครั้นปฐมยามล่วงไป เทวดาตนหนึ่งมีรัศมีงามยิ่งนัก ยังพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า เทวดาและมนุษย์เป็นอันมาก ผู้หวังความสวัสดี ได้พากันคิดมงคลทั้งหลาย ขอพระองค์จงตรัสอุดมมงคล พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถาตอบว่า การไม่คบคนพาลหนึ่ง การคบบัณฑิตหนึ่ง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล การอยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่ง ความเป็นผู้มีบุญอันกระทำแล้วในกาลก่อนหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล พาหุสัจจะหนึ่ง ศิลปะหนึ่ง วินัยที่ศึกษาดีแล้วหนึ่ง วาจาสุภาษิตหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล การบำรุงมารดาบิดาหนึ่ง การสงเคราะห์บุตรภรรยาหนึ่ง การงานอันไม่อากูลหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ทานหนึ่ง การประพฤติธรรมหนึ่ง การสงเคราะห์ญาติหนึ่ง กรรมอันไม่มีโทษหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล การงดการเว้นจากบาปหนึ่ง ความสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ความเคารพหนึ่ง ความประพฤติถ่อมตนหนึ่ง ความสันโดษหนึ่ง ความกตัญญูหนึ่ง การฟังธรรมโดยกาลหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ความอดทนหนึ่ง ความเป็นผู้ว่าง่ายหนึ่ง การได้เห็นสมณะทั้งหลายหนึ่ง การสนทนาธรรมโดยกาลหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ความเพียรหนึ่ง พรหมจรรย์หนึ่ง การเห็นอริยสัจหนึ่ง การกระทำนิพพานให้แจ้งหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวหนึ่ง ไม่เศร้าโศกหนึ่ง ปราศจากธุลีหนึ่ง เป็นจิตเกษมหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำมงคลเช่นนี้แล้ว เป็นผู้ไม่ปราชัยในข้าศึกทุกหมู่เหล่า ย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถาน นี้เป็นอุดมมงคลของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเจ็ด ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ ธรรมบท อุทาน อิติวุตกะ สุตตนิบาต มงคลสูตร ในขุททกปาฐะ